เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดีนะครับผมในการเปิดตัวข้าวพื้นนุ่มอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ตระกูลไก่ทองคำครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ไก่ทองคำปิ่นทองครับผมเอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งใกล้ๆครับอุ้ยเป็นตะสอนให้เนาะเม็ดใหญ่และก็เม็ดยาวจากตระกูลไก่ทองคำครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางและก็ทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำนักงานใหญ่ครับบ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งสำหรับมื้อนี้ครับยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการเปิดตัวครั้งใหม่ครั้งใหญ่นะครับผมของข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งเป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับตระกูลไก่ทองคำนะครับผมนี่เนาะซึ่งพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับรู้จักกันดีนะครับสำหรับไก่ทองคำ89เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับผมอายุสั้นเนาะ กระสอบสีแดงแต่ว่าวันนี้ครับไก่ทองคำ ข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ไก่ทองคำปิ่นทองเนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมสำหรับไก่ทองคำปิ่นทอง อีกหนึ่งตระกูลข้าวของไก่ทองคำนะครับผมเนาะ นี่ให้พี่น้องป้องไปนะครับเบื้องต้นได้เบิ่งกันซะก่อนนะครับสำหรับกระสอบนะครับผมของไก่ทองคำนะครับผมนี่เนาะกระสอบสีน้ำเงินเขียวนะครับผม ส่วนโลโก้นี่เป็นสีเหลืองขาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เขียนว่าตราไก่ทองคำนะครับผมนี่เนาะ นี่ครับผมข้างบนเขียนว่า98ครับพี่น้องครับ98คนละตัวเด้อกับไก่ทองคำ89แต่ว่าตัวนี้เขียนว่า98นะครับสำหรับชื่อเพิ่นชื่ออย่างเป็นทางการนะครับเพิ่นชื่อว่าไก่ทองคำปิ่นทองครับผมนี่เนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อยากให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งลักษณะของเมล็ดนะครับผมนี่เนาะ ของไก่ทองคำของเรานะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับซึ่งข้าวเจ้าพื้นนุ่มของเรานั้น มีหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ได้นำเสนอไปแล้วคือหอมมิ่งขวัญนะครับเนาะสำหรับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่2ครับผมลักษณะเป็นอย่างไรครับเบิ่งครับเม็ดนี่ บุ้ยนี่เห็นบ่ สูสีกับไก่ทองคำ89ครับ เม็ดใหญ่เม็ดยาวครับผมนี่เนาะ เมล็ดใหญ่เมล็ดยาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาก่อนเฮาสิมาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเนาะ สำหรับไก่ทองคำปิ่นทอง หรือว่าไก่ทองคำข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ สายพันธุ์แรกของเรานั้นนะครับ ผมพี่น้องครับนี่เนาะ มีลักษณะลำต้นแข็งแรง แตกกอได้ดีนะครับ แล้วก็มีลักษณะต้นเตี้ยครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดี มีระแงจับทีนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือเมล็ดใหญ่แล้วก็เมล็ดยาวนะครับ เมื่อเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวนะครับ แล้วก็ข้าวเตี้ยไม่ล้มนะครับ ก็ทำให้ผลผลิตสูงนะครับผม 1 ตันขึ้นนะครับ หรือ 1,000 กิโลกรัมขึ้นนะครับผมหรือว่า 1 ตันขึ้นเนาะสำหรับผลงานของไก่ทองคำ89นะครับ แล้วก็ตัวนี้เช่นกันครับ ไก่ทองคำปิ่นทองก็ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันก็คือ ไก่ทองคำ89เป็นพื้นแข็ง ไก่ทองคำปิ่นทองเป็นพื้นนุ่มครับพี่น้องครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเมื่อนำมาทำการหุงต้มแล้วนะครับ จะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผมซึ่งปกติแล้วเฮาก็เห็นแต่ข้าวมะลิเนาะซึ่งข้าวมะลินี่เป็นข้าวนาปี แต่นี่คือเป็นข้าวเจ้านาปรังนะครับ พื้นนุ่มนะครับที่มีชื่อว่าไก่ทองคำปิ่นทองนะครับสำหรับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้ครับไก่ทองคำปิ่นทองครับ 110 ถึง 115 วันครับพี่น้องครับเนาะดังนั้นก็พอดีพอดีเลยครับพี่น้องครับ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดอยากที่จะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมข้าวเจ้าพื้นนุ่มครับไก่ทองคำปิ่นทอง เพื่อที่จะมาทำการเพาะปลูกนะครับในฤดูกาลต่อไปนะครับ เริ่มตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมไม่ว่าจะนาปรังฤดูกาลใดก็แล้วแต่นะครับ สามารถใส่ได้ทุกฤดูกาลนะครับ ทุกวันเวลาและก็ทุกพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ ได้ผลดีเนาะมีจำนวนจำกัดครับ 3 หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 และก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอาจากไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับ ผมลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับมาดูกันอีกครั้งครับผมสำหรับข้าวเจ้าพื้นนุ่มตระกูลไก่ทองคำที่มีชื่อว่า ไก่ทองคำปิ่นทองครับผม